ปี 1592 โลกได้เผชิญกับสงครามที่ใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 16 เมื่อทหารกว่า 300,000 นายเข้าห้ำหั่นกัน และนี่คือเรื่องราวของสงครามอิมจิน สงครามที่ความสูญเสียอยู่กับประเทศตรงกลางของความขัดแย้ง โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้รวบรวมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ แต่ความทะเยอทะยานของเขากลับไม่หยุดเพียงแค่นั้น ฮิเดโยชิมีความต้องการที่จะพิชิตจีน ซึ่งอยู่ภายใต้ราชวงศ์หมิง โดยมีเกาหลีเป็นทางผ่าน เขาจึงส่งสารให้โชซอนเปิดทางให้กองทัพเขาผ่านทางไปได้ เพียงแต่พระเจ้าซอนโจแห่งราชวงศ์โชซอน พระองค์ตัดสินใจเลือกข้างจีน ทำให้ฮิเดโยชิโกรธจัด ญี่ปุ่นจึงเริ่มการลุกรานทันที กองทัพญี่ปุ่นกว่า 150,000 นาย ยกพลขึ้นบกที่ปูซาน พวกเขามาพร้อมกับอาวุธลับที่โชซอนไม่เคยเจอ นั่นก็คือปืนไฟ เพียงแค่ 3 สัปดาห์หลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นบุกรุกกรุงโซลก็แตกพ่าย พระเจ้าซอนโจต้องลี้ภัยขึ้นเหนือไปติดชายแดนจีน ทิ้งให้ประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมที่โหดร้ายเพียงลำพัง ในขณะที่ความเลวร้ายของทหารญี่ปุ่นกำลังทำร้ายข่มเหงรังแกชาวเกาหลี กับมีชาวเกาหลีกลุ่มหนึ่งนำโดยแม่ทัพเรือฝ่ายซ้ายแห่งซอนลา อีชุนซิน พวกเขาเลือกที่จะสู้เพื่อแผ่นดินเกิด แม้ซามูไรอาจจะยึดเมืองได้ แต่พวกเขายึดใจคนไม่ได้ ในยุทธนาวีที่ซาชอน นี่เป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของเรือเต่า เรือที่สะท้อนถึงความโกรธแค้นต่อกองทัพญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ในชัยชนะครั้งนี้ทำให้เกาหลีสามารถควบคุมน่านน้ำและสร้างความลำบากในการส่งเสบียงให้กับญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันกองทัพญี่ปุ่นค่อยๆรุกคืบไปทางตอนเหนือของเกาหลี จักรพรรดิว่านลี่แห่งราชวงศ์หมิงตระหนักว่าถ้าฟันหักริมฝีปากก็จะเจ็บ จีนจึงส่งทหารนับหมื่นพร้อมปืนใหญ่ที่ทรงพลังนับ 200 กระบอกเข้ามาช่วยตีคืนเปียงยางในยุทธการชิงเมืองเปียงยาง บีบให้ญี่ปุ่นต้องล่าถอยลงไปทางใต้ หลังจากที่ทั้งสามรบกันจนเหนื่อยล้า จีนกับญี่ปุ่นจึงหันหน้าเข้าเจรจาเข้าสู่ช่วงหยุดยิงทำให้แม่ทัพอีชุนซินกับชาวบ้านเกาหลีที่ต่างเป็นผู้เสียหายรู้สึกไม่พอใจ เพราะเหมือนเป็นการยอมให้ญี่ปุ่นกลับไปตั้งหลักได้ใหม่ แต่ถึงแม้สงครามจะสงบ แต่ความเดือดของสงครามไม่เคยจางหาย ทางการทูตของญี่ปุ่นและจีนต่างปลอมแปลงรายงานเพื่อเอาใจนายตนเอง เพราะผู้นำทั้งสองชาติต่างทะนงตน หากเรียนไปตามความเป็นจริง ทูตเองก็มีความกลัวตายเหมือนกัน ทางทูตญี่ปุ่นหลอกฮิเดโยชิว่าจีนยอมแพ้ ส่วนทูตจีนก็หลอกองค์จักรพรรดิว่าญี่ปุ่นยอมสวามิภักดิ์ และความจริงก็มาแตกเมื่อฮิเดโยชิรู้ว่าจีนแต่งตั้งเขาเป็นเพียงราชาของประเทศสลาดเขาจึงโกรธจัดและสั่งบุกระลอก2ทันทีในชื่อสงครามจองยูศึกครั้งที่2นี้รุนแรงกว่าเดิมหลังจากเขารู้ตัวว่าถูกหลอกในการเจรจาทางการทูตเป้าหมายจึงลดลงจากการบุกจีนเหลือเพียงการยึดครอง4จังหวัดทางภาคใต้ของเกาหลีอย่างถาวรเพื่อผนวกเป็นดินแดนของญี่ปุ่นสงครามระลอก2เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ของเกาหลีในยุทธนาวีชินชอนยางการรบครั้งนี้ทำให้เรือรบเกาหลีเสียหายถึง160ลำแต่เกาหลีสามารถเอาคืนได้ในชัยชนะที่เมียงยางเกาหลีสามารถนำเรือ13ลำภายใต้การนำทัพของอีชุนซินพวกเขาชนะเรือญี่ปุ่น133ลำได้อย่างปาฏิหาริย์แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในปี 1598 โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ก็ได้เสียชีวิตลง กองทัพญี่ปุ่นจึงได้รับคำสั่งให้ถอนตัวจากสงครามนี้ทั้งหมด แต่แม่ทัพอีชุนซินไม่ต้องการให้กองทัพญี่ปุ่นได้หนีแบบไร้ความผิด จึงเกิดยุทธนาวีที่โนรยาง อีชุนซินร่วมมือกับกองทัพราชวงศ์หมิง ดักรอญี่ปุ่นที่ช่องแคบโนรยาง การรบเริ่มต้นในช่วงตี 2 ท่ามกลางความมืดสนิท ก่อนที่ทะเลจะสว่างโชติช่วงด้วยลูกไฟจากปืนใหญ่โชซอน พวกเขาระดมยิงใส่กองทัพเรือญี่ปุ่น จนน้ำทะเลเดือดเป็นไฟ ในขณะที่การรบกำลังดำเนินไปถึงช่วงรุ่งเช้า อีชุนซินไม่ได้ยืนบัญชาการอยู่เฉยๆ แต่ท่านยืนบนดาดฟ้าเรือ ตีกลองรบด้วยตนเอง เพื่อปลุกขวัญกำลังใจให้กับทหาร ท่ามกลางห่ากระสุนปืนไฟของญี่ปุ่น มีกระสุนลูกหนึ่งพุ่งเข้าเจาะหน้าอกของท่าน ในวินาทีที่ความตายจะมาถึง ท่านไม่ได้ร้องขอชีวิต ท่านบอกกับลูกชายและหลานชายที่ประคองท่านว่า สงครามกำลังถึงจุดวิกฤต อย่าเพิ่งบอกใครว่าข้าตาย จงตีกลองต่อไป ทหารโชซอนสู้ขาดใจ เพราะคิดว่าแม่ทัพยังคุมอยู่ จนกระทั่งกองเรือญี่ปุ่นถูกทำลายไปมากกว่า 300 ลำ ส่วนที่เหลือหนีตายอย่างกระเซอะกระเซิงกลับญี่ปุ่นไปได้เพียงไม่กี่ลำ สงครามอิมจินเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ความโกรธแค้นและความกล้าหาญที่ถูกสลักไว้ใต้ท้องทะเลโนรยาง จะยังคงทำหน้าที่เป็นกำแพงที่ไม่มีใครทำลายได้ ตราบเท่าที่ชื่อของอีชุนซินยังคงถูกเอ่ยถึงบนแผ่นดินโชซอน